หลัง8ไปอีก8แต้มไปอีก แตก โอ้โห ดูมัน
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน 54,000 นะก็ทุนเหลือจากคลิปที่แล้วนี่แหละนะก็ยังไม่จบคอนเทนต์7วันครับมาลุ้นกันต่อยาวๆว่า <laughs> ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะบวกไหมแต่ติดลบมา2คลิปติดแล้วนะติดลบมา2คลิปติดแล้ว โอเคก็ มาครับลุ้นคลิปนี้กันหน่อย ขอให้ กลับขึ้นมาอย่างน้อยกลับขึ้นมา 70,000 ได้ก็โอเคนะกลับขึ้นมา 70,000 ได้ก็โอเคนะ ลุ้นกันไปยาวๆครับ โอ้คลิปนี้มาลุยห้อง speed นะคุณผู้ชม คลิปที่แล้วลองห้องVIP ธรรมดาไปแล้วก็ ว่าอยู่ที่ดวงว่ะคุณผู้ชมของพวกนี้นะแล้วก็ มาขอตามทุนคืนแรงๆหน่อยแล้วกันไม้แรก ต้องมาให้หน่อยแล้วล่ะพี่ โดนไป2คลิปติดแล้วนะโอ้โหหน้าเจ็ด หน้าเจ็ด เปิดไม้แรกก็ โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า โอเคเจ้า12โอเคเจ้าแตกสวยครับ โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย ไปครับ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอทุนคืนก่อนขอทุนคืนก่อนลูกพี่ โอเคหน้าสวย หน้าสวยหน้าสวย ขอหลังสวยๆอีหนู อีหนู โอ้โห เอ้ยขอหลัง10ก็ไม่ได้เนาะ ขอหลัง10ให้กันหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เราเจ้าเขาหน้า10ด้วยนะ โอเคเจ้า15โอเค19ชนไม่แย่ผู้ชม ไม่แย่ไม่แย่ดีกว่าเสีย <laughs> อะไรดีหมดดีทุกอย่าง อย่าเสียพออย่าโดนพอ ชนก็ได้ครับชนก็ได้ <coughs> โลการ์ดมาแต่ไกล โลการ์ดมาแต่ไกล12แต้ม วะ โอเคแตก อยากได้9 9ไปเร็วจัง มีเราแตกอยู่คนเดียวทั้งโต๊ะโอเค โอเค ติดไปนวมไซส์เบ็ดไปสักหน่อยแล้วกันครับ Come on come on come on man โอ้โห13โอ้ยกูหัวจะปวด เอาดีๆพี่ไพ่หรือขี้โอ้โหเจ้า11โอ้โหมันยังเข้า21นะเหมือนจะแตกเข้า21นะ ไพ่หรือขี้ครับถามก่อน โอ้ มา ถ้าไม้นี้แตกก็ปิดคลิปครับถ้าไม้นี้แตกปิดคลิปนะ หลอนเลยจะแบบนี้ หน้า5ไปอีก15แต้ม หลัง8ไปอีก8แต้มไปอีก แตก โอ้โหดูมัน โอ้ไปเล่นกับพ่อพี่นะครับ ไปเล่นกับพ่อพี่นะถ้าพี่จะเก่งขนาดนั้นน่ะ โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับไม่ไหวจริงว่ะ โอ้ถ้าพี่แกจะจั่วเก่งขนาดนั้นก็เอาเลยครับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชม